แพ้รัว
ไปทำไมเฮ้ยรัวๆแล้วไปทำไม
ๆอยากเล่น
เดี๋ยวดู quest ก่อนแป๊บนึง ขอดู quest แป๊บนึงนะกำจัดศัตรูว้าว กำจัดศัตรูยี่สิบแปดตัวทุกคนได้บัตรดำนะผม นี่ ทุกคนถ้าเราเล่นแล้วเราก็มารับ quest ได้นะทุกคน quest ครบรอบแปดปีนะทุกคน นี่ได้บัตรดำแล้วก็บัตรอันนี้สามสิบใบแล้วก็
พี่ดานแถวอะไรเยอะจังพี่
บัตรเสื้อผ้าอีกอันหนึ่งด้วยทุกคน ไปรับเลยครับผม มีอะไรให้รับอีกว้าวนี่ทุกคนบัตรอันนั้นก็มาแลกกระทาทุกคนนี่กระทาหนึ่งอัน นี่ทุกคนแลกกระทา ไม่ใช่กระทาว่ะทุกคนเป็นอะไรวะ มันเป็น
เออ
มันเป็นเหมือน
สุ่มทุงทุงซาฮูเลอร์
มันเป็นเหมือนอะไรอ่ะทุกคน เป็นเหมือนอะไรที่กั้น ทางรถไฟอ่ะทุกคน สวมใส่เลย
อะไร
มันเป็นเหมือนที่กั้นทางรถไฟนะทุกคน
แหน่ไปแล้วบ๊ายบาย
ไปไหนบ๊ายบายไปไหนอ่ะ ใครไปอ่ะ อ่าไปไหนพี่ ไปไหนอ่ะ เมื่อกี้ใครอ่ะเมื่อกี้ใครไปไหนอ่ะ
ผิด
โอ้
อยากได้
ฮะ
ไหนอ่ะ
อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะพี่ลิลลี่
บอกว่าอยากได้สัตว์เลี้ยงไหม
สัตว์เลี้ยงใหม่อยู่ตรงไหนอ่ะ ดูหน่อยสิ มันอยู่ตรงไหนพี่มันอยู่ตรงไหน
ไม่รู้ตรงไหน
อ้าว
แต่แค่อยากได้ สัตว์เลี้ยงใหม่ ไม่มีเงินอ่ะ
ซื้อตรงไหนอ่ะไหนผมผมอยากเห็นอ่ะอยู่ตรงไหนอ่ะ
ก็กด กดตรง ตรงนี้ไง กดตรงไหนวะ
Every
เออก็ตรงไหน อ่ะ
act of bravery echoes in eternity.
กดตรง มัน
ไม่รู้ไม่รู้
ตรงข้างล่างอ่ะ
ไปเต่าอันนี้เหรอ ไม่เห็นซื้อเลย
อยากได้สัตว์เลี้ยงใหม่แต่ไม่ใช่เต่า
Every act of bravery echoes in eternity.
ไหนอันไหนไม่รู้อ่ะไม่รู้อันไหนวะทุกคน
กูอยากได้หมา
โอ้ทุกคนผมแลกเปลี่ยนนี้ได้แปดแปดอันนะทุกคนดูดิ
ไอ
นี่ได้นี้มาแปดอันอีกอะทุกคน แปดอันนี้ผมแลกได้หมดเลยนะเนี่ยปืนปืนเนี่ย ปืนนี่สามอัน
กูอยากได้เป็ดอ่ะ อืม
อันนี้มีแล้วมีแล้ว ฟาร์มาร์มีแล้วอันนี้มีแล้ว มีหมดแล้วมันจะให้ผมไปแลกอะไรวะ ไปทุกคน สวัสดีครับพี่น้ำสวัสดีครับ พี่แบมไม่มาเหรอพี่แบมมาไหมเนี่ย ขาดหนึ่งคนอ่ะ
อยากเป็นเขา
ไป
เฮ้ย
Don't even think about running away, sweetie.
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ถึงมาโอ้ย
ไปทุกคน
โอ้
ไปขึ้นรถไฟกันขึ้นรถไฟไหนรถไฟไหนวะขอดูหน่อยขอดูหน่อย
โอ้
นี่นี่ตรงตรงนี้เลย
อะไรวะ
ตรงนี้เลย
จ๋าบอกแล้วอ่ะ มันจะเขา ไม่ได้ได้โหลดแต่พยาโกเลย
เดี๋ยวมาเล่นด้วยใหม่นะค่ะ
ได้เลยครับพี่ฟ้า
เอ้ยเอ้ยพี่พี่พี่
อะไรพี่
ครับ ครับ
อ้าว อ้าว
เดี๋ยว
อ้าว
พี่
ครับผม
ลงมาลงมาเดี๋ยวช่วย
พี่พี่จะตีมเหรอพี่
ลงมาสิเดี๋ยวช่วย
ฮะ
โอ้ ไม่มีที่แรกหนึ่งปี
เอายิงไม่โดนอ่ะทุกคน
ไปกินข้าวแปบนึงนะ
โอเคพี่กินข้าวก่อนเลยอุ้ยยิงไม่ตายเลยอ่ะทำไมอ่ะ
ว่าแล้วจะแน่นอนตรงเนาะ
ยิงไม่ตายทุกคนอ้าวยิงอยู่นี่อยู่นี่
เอ้ยมีคนมีคนมีคน บอทปะเนี่ย
ตาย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 
บอทนี่ ทำไมต้องเล่นกับบอทอ่ะเนี่ยคน
เฮ้ยเก็บปืนเก็บปืนไปทุกคนรถไฟจะมาแล้วไปเร็ว ไปไปไปขึ้นรถไฟกันดีกว่า
ใช่
ว่าเล่นยังไงวะ
มาพี่นี่เร็วขึ้นเร็วตุ๊กตุ๊ก เร็วเร็วรถไฟจะมาแล้วเดี๋ยวไม่ทันยี่สิบวิ
อ๋อ
ผมไปก่อนนะทุกคนไม่ใครมา
ไหน เดี๋ยวลงไหนตรงไหนอะพี่
ไม่ใครมาไปก่อนนะทุกคนไปก่อนน
อยู่ตรงไหนอะพี่
พี่นัท
อยู่ตรงไหน
ะ ครับผม
อยู่ตรงไหนอะพี่ผมไม่รู้
อะไรนะอะไรอยู่ตรงไหน
ไอ้รถไฟ รถไฟอะ
Double kill.
รถไฟอยู่ข้างหน้านี่เลยดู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 
รถไฟอะ ไม่ ไม่รู้เรื่องอะไร
ทันไหมเนี่ยยี่สิบแปดวิ
โอ้ยไม่ตายแบบ
สิบแปดวิสิบแปดวิมาเร็วมาเร็ว
รถไฟ คือ
ขึ้นรถไฟกันเถอะ
อ๋อนี่ไง ไหนไหนอ๋อนี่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 ปะ นี่เหรอ ทันเหรอ อ๋อตรงนี้เหรอไปทางนี้เหรอ ไปตรงนี้ใช่ไหม ไปไป
มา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 ขึ้นรถไฟ
หนึ่งนี่นี่หนึ่งนี่ เฮ้ยหนึ่งนาทีแล้ว โอ้
ทัน
มาเร็วพี่ขับรถมาเลยขับรถมาเลยพี่เร็ว
อ๋อ
มาถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ขับรถมาขับรถมา
ได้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  โอ้ยตื่นเต้นเว้ย
รถไฟจะมาถึงแล้ว
ได้หนึ่งคิวเว้ยยิงเยอะนะเนี่ย มามา
รถ
โอ้ยอะไรอ่ะ เอาเข้าไม่ได้อ่ะ อ๋อ
รถตุ๊กตุ๊ก
โอเคเอาดี
มาตั้งรถตุ๊กตุ๊ก
เอาดี
เล่นด้วยเหรอมาสิมาสิ
ตั้งไป เป็นเธอในใจ
มามาเล่นด้วยเดี๋ยวบอกเลยห้องเดี๋ยวบอกในห้องไปเลย
พี่พี่ผมถาม ผมถามว่าท้ามา stream อยู่ใช่ไหม
อ้าวพี่ไม่ได้มาจากตีมเหรอพี่เข้ามาได้ไงอ่ะ พี่เข้ามาทางไหนอ่ะ เฮ้ย เอ๋ พี่เข้ามาได้ไงอุ้ยมาแล้วทุกคนรถไฟ ไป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 ขึ้นรถไฟทุกคนขึ้นรถไฟ
มันเข้ายังไงอ่ะมันเข้ายังไงอ่ะ
ขึ้นรถไฟกัน
มันเข้ายังไงอ่ะ อะไรจะมันเข้ายังไง เอ้า
เอายืนอยู่ตรงนี้สิ
เข้ายังไง
ยืนตรงไหนอ่ะ
ออกเหรอต้องออกไปเหรอ
ยืนตรงนี้ ก็เขาให้เองอ่ะ
ต้องออกไปเหรอ ออกแล้วเข้าเหรอ
ไปทุกคนไปหาเหรียญมา
ไปหาเหรียญมา
สวัสดีครับพี่เนยพี่เนยไปหาเหรียญมาให้เหรอ
แบบนี้
อยากอ่ะ
ไป
อยากได้ปืนเก็บราคา
นี่เจอตี เจอคนเลย เออเจอเจอคนเรา เออ
Triple kill.
อยู่ไหนอะ
Quadra kill.
เนี่ย
นานแล้ว
เอาเอา
นานแล้ว
เอา
ขอบคุณใจส้มจากพี่เนยครับ
อุ้ย นี่อะไรนี่อะไรนี่
พี่เนยเล่นไหม
นี่คืออะไรอ่ะ
พี่เนยเล่นบอ
นะ
ครับผม
แค่หนูลงตรง
ฮะ
หนูลงตรงรถไฟ
ผมก็ลงตรงรถไฟเหมือนกัน ผมจะขึ้นรถไฟนี้
อุ้ยอุ้ย
จะขึ้นรถไฟอันนี้
ผมจะขึ้นอันนี้
จะขึ้นอันนี้
ผมจะขึ้นอันนี้ครับ
เล่นโหมดไรอะเฮีย
ไม่หมด
ผมมาแล้วเฮีย
ธรรมดาครับ เฮ้ยรถไฟมาพอดีอุ้ยขึ้นรถไฟก่อนขึ้นรถไฟก่อนรถไฟมาพอดี
ขึ้นเถอะผมไม่ขึ้นแล้วขึ้นมาทำ
นะ จริง
อุ้ย
เนี่ย
พี่พี่พี่
ใครยิงอ่ะใครยิงอ่ะ
พี่ยิงมาผมไหม พี่พี่ยิงมาผมไหมนี่
เสียใจ เข้าวะ
มันมาแล้วพี่มันมาแล้ว อุ้ยมันขึ้นรถไฟกับเรา
อ๋อไม่ทันแล้ว
อะไรพี่อะไร
มันขึ้นรถไฟกับเราปะไม่ได้ขึ้นกับเราเหรอ
ไม่ นะ มั้ง
ไม่เจอคนเหรอ
น่าจะขึ้นด้วย
ไฮไลท์ไฮไลท์
เฮ้ยทำไมเราอยู่กันสองคนวะเนี่ย พี่นะ
ไม่
Dominating.
ไหม
อีกตัวหนึ่งพี่
Unstoppable.
เฮ้ยไวจัง รถไฟขบวนสุดท้าย
เล่นโหมดอะไรครับเฮียเล่นโหมดธรรมดาครับ ธรรมดานะ มีรถไฟนี่นี่นี่มาอันนี้มันอันนี้อันนี้อันนี้ยังเปิดอยู่มันอันนี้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 ยังเปิดอยู่ไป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 ต่อเลย
ไปตรงนั้น
อันนี้ยังเปิดอยู่
บักบัมเบิร์ พี่นัทอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยผมลงตรงรถไฟเนี่ย
นี่เหมือนกันเลย
เฮ้ยปืนแปดปีปืนอะไรอ่ะ
ลงตรงนี้ก็จบ ลงตรงนี้แล้วก็ถึงเลย ไวมากพี่นัทไวมาก
เฮ้ยรถไฟมาแล้วไป ไปทุกคนรถไฟมาแล้วขึ้นรถไฟกัน
ฉันอยู่ที่สถานี Infinity
ขอบคุณครับพี่เนยขอบคุณ
เล่นสองคนแล้ว
ขอบคุณดอกกุหลาบสองดอกด้วยนะครับจากพี่เนยนะครับพี่เนยเล่นไหมพี่เนยพี่เรือเล่นไหมพี่เนยพี่เรือเล่นบ่อเล่นบ่อเล่นบ่อมาขึ้นรถไฟกัน
อันนี้ก็คืออะไรอ่ะ
พี่เนยพี่เนย พี่เนยขึ้นรถไฟกันพี่เรือขึ้นรถไฟ
ไม่อะ
ไม่ขึ้นรถไฟเหรอพี่เรือ อ๋อพี่เนยทำไมอ่ะพี่เนยไม่ไม่ขึ้นรถไฟกันเหรอมาเล่นขึ้นรถไฟกันนี่
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
Rampage! Killing spree!
ไม่วันไหนเที่ยว
ไปไปทุกคนได้ไอวอล ไอวอลแบบไม่จำกัดด้วยทุกคนได้ไอวอลแบบไม่จำกัด
โอ้โห
ว้าวพี่เนยอันดับห้าแล้ว พี่เนยเวลห้าแล้วทุกคน
มันมีอีกไหมอ่ะ
หมดแล้วนะน่าจะหมดแล้ว
หมดแล้ว เย้
ได้ไอวอลไม่จำกัดทุกคน
เอ๊ะทำไมหนูไม่ได้วะ
ฉันสร้างเรดาร์ซูเปอร์แล้ว
พี่ไม่ได้มาพี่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 ก็ได้ไม่ใช่เหรอ พี่ลิลลี่ก็ได้ไม่ใช่เหรอไอวอลไม่จำกัด
ไม่ได้นะ ไม่ได้นะได้แค่ห้า
เอ๊ะเมื่อกี้มันขึ้นไอวอลไม่จำกัดไม่ใช่เหรอ
ไม่หนูได้ห้า
ทำไมได้ห้า มันบอกว่าไอวอลไม่จำกัดนะ
หนูไปละนะ
หนูไปแล้วไปไหนอะพี่เนยไปไหนอะ พี่เนยไปไหนอะ
ของพี่ infinity ของหนูไม่ infinity นะ
ไปเหลือยี่สิบคนนะเพิ่งฆ่าได้แค่สองคนเองเนี่ยโอ้โห
ยัง
ทุกคนถ้าเราไปฆ่าในรถไฟอ่ะเราเราเราไม่ได้คิวนะคิวไม่ขึ้นนะฆ่าใน
เป็น
ไปเล่นเกม
รถไฟอ่ะ อ๋อไปเล่นเกมเหรอโอเค
อะไรนะ
ถ้าถ้าเราขึ้นรถไฟไปฆ่าทุกคน เราเราไม่ได้เราไม่ได้คิวนะทุกคน อันนี้คืออะไรทุกคนอุ้ยบ้านใครพัดลมดังมากเลยฮัลโหล พี่อะไรอะ
ไม่ทำไม
พี่ลิลลี่พัดลมดังมากเลย
ไม่ต้องมายืนยิงหนูอ่ะ
ฮะ
เอ้ยคนกำลังซื้ออะไรอยู่ว้าวอันนั้น มายืนยิงอย่างสบายใจเลย ซาบะกัมเบะ แรงมากแรงหนัก
โอ้โหนู่นไงเต็มเลยคนไปยิงคนดีกว่า
อะไรตรง อุ้ย
ตรงรถนี่สองตัว
เยอะเลย
เฮ้ย
ตรง
Killing spree!
ไหนอะเนี่ย มันอยู่ตรงนี้ได้ปะเนี่ย
เฮ้ย
Killing spree!
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
โหรัวรัว
หมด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 ทุกคนหมดหมดหมด
มันอยู่ตรงไหนอะ
หมดแล้วหมดละ
หมดแล้วอ่ะ
ฆ่าได้แค่หกตัวเองอะ
ไม่ ไม่หมดเลยอีกประมาณ แปด
พี่เรือเล่นไหมพี่เรือ
อ๋อ เหลืออีก
พัดลมดังมากเลยพี่พัดลม พัดลมพี่ดังมากอุ้ยยิงไม่ทัน ยิงไม่ทัน เหลือเก้าตัวทุกคน เฮ้ยมันยิงใครอยู่ข้างล่างทุกคน
Killing spree! Team Wipeout. Team Wipeout.
ว้าว ชนะอีกแล้วทุกคน